ถึงมา ถึงมาเพิ่งไม่รู้จะแก้ได้ไหมเนี่ยแล้วมันจะหายไปอีกเนี่ย แล้วก็จะมีอะไรอีกก็ทำอะไรที่มันเป็นบุญเป็นดีๆนั่นแหละครับผมผมหนุนแบบนี้นะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่ผมพูดมาเพื่อให้มองเห็นความเป็นความเป็นเครือญาติ เหมือนในสมัยพุทธกาลนะครับสมัยพุทธกาลก็ให้มองเห็นเครือญาติทะเลาะกันแทบฆ่ากันตายนะครับถึงได้มีปางปางห้ามญาตินะครับญาติทั้งแบ่งฝ่ายสองข้างกัน แย่งน้ำทำนากันนั่นนั่นแหละครับพุทธองค์ต้องเสด็จไปห้ามว่านี่เป็นเครือญาติกันไม่ใช่หรือนั่นแหละนั่นแหละ พอรู้ว่าเป็นเครือญาติเขาก็ยุติแล้วก็ยอมยอมพุทธองค์นั่นแหละครับก็ถึงมีการสร้าง ปางห้ามญาตินะครับเห็นไหมครับ เพื่อเป็นการระลึกถึงนะครับเพื่อให้ ลึกถึงให้ทำดีให้มองให้มองกันเป็นเครือญาติแล้วผม หาหลักฐานต่างๆเพื่อจะได้ มาโยงเขมรลาวกุยมอญแขกจีนต่างๆนานานั่นแหละครับแต่ว่าเรียงลำดับให้มันถูกนะครับอ่า อ่า แล้วก็โยง สืบไปถึงยุคนู่นแหละครับ อ่าแล้วอันนี้อักษรของพระมหากัจจายนะนะครับไม่ใช่อักษรขอมนะครับขอมไม่มีอักษรนะครับเราเอาไปพูดกันเองนะครับ ในทางพุทธศาสนาไม่เคยบอกว่าเป็นอักษรขอม <laughs> มีแต่บอกว่าเป็นอักษรของพระมหากัจจายนะมาบวชในสมัยพุทธกาลนี่ผมจะให้ดูรอเรือเมื่อหนึ่งพัน อ่าเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าปีนะครับเกือบ สองพัน ปีรอเรืออย่างนี้ในปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แม้บางทีบางยุคจะไปขีดขีดเดียวนะครับส่วน รอเรือที่เป็นตัวยูมันก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็มาจากอินเดียเหนือเหมือนกันอันในสงสมัยสงฆ์รุ่นอโศกที่เอาไปเขียนบาลีถ้าเขียนบาลีได้เอาไปใช้บาลีได้อ่านั่นแหละมันก็เป็น ของ ฝ่ายสงฆ์นะครับทีนี้เราเป็นฝ่ายฆราวาสก็เอามาเพิ่มยังไงครับก็มาเพิ่มสระเพิ่มพยัญชนะนะครับ อ่าเพิ่มตัวสะกดอะไรต่างๆนานาเพิ่มวรรณยุกต์อะไรเข้าไปมันก็เดี๋ยวนี้มันก็สี่สิบสี่ตัวไม่ใช่เลย <laughs> แต่ก็ต้นตอก็มาจากพระมหากัจจายนะหรือสงฆ์รุ่นแรกที่บรรจุคำสอนมานะครับ อ่าอ่าบรรจุพระไตรปิฎกนี้มาแต่เดิมแต่เดิมก็เป็น อ่าเป็นใบลานนะครับอ่าบรรจุไว้ในใบลานนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่า นี่ก็ต้อง ก็ต้องให้เกียรติพระมหากัจจายนะนะครับผม มีผมคนเดียวที่ต้องมาพูดแบบนี้นะครับอ่าฝ่ายโยมนะครับ <laughs> เออไม่ใช่ไปยุไปโยนให้อินเดียใต้ไม่รู้อินโดนีเซียอะไรเขามามาสูบอย่างเดียวเห็นไหมครับ เขามาชวนแบ่งฝ่ายรบกันเขาชนะเขาก็ได้ ได้เงินได้ทองได้โลหะเห็นไหมครับอ่าเพราะไอ้ยุคยุคสมัย สองพัน ปีที่แล้วน่ะทางโรมันเขาต้องการทองคำต้องการโลหะนะครับก็เอาโลหะไปทำ สงครามเอาเอา ทองไป ทำเป็นเหรียญจ้างทหารก็เลย แลกเปลี่ยนสินค้าก็เลยฝ่ายอินเดียเขารู้เขาก็ไป เอาหาโลหะไปแลกอาหารนะเขาจะได้รวยนะครับ นั่นต้องนึกอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้เอาทองเอาโลหะจากยุคบัญเชียงไป จากคนในสุวรรณภูมิไปนะครับแต่เขาเอาอักษรย้อนไปอีกนะครับย้อนไปใช้ <laughs> เสร็จแล้วก็มา อ่ามาระบุว่า อ่า อักษรแถวนี้ต้องเป็น สูงสุดขอขอให้เป็นพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดที่สิบที่สิบเอ็ดมันไม่ได้เลยครับเพราะว่าเขามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ นะ เห็นไหมครับและอันนี้ก็เนี่ยหนึ่งสามห้านะครับ อ่า เลขหนึ่งเลขสามนี่ห้านะครับ อันนี้ก็คงเครื่องหมายโอมนะครับโอม <laughs> เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เห็นไหมครับอ่า อ่า เนี่ย มันก็สมสมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผลอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปปาง พญาพญานาคเจ็ดเศียรนะครับถ้าไม่เจ็ดเศียรก็ห้าเศียรนะครับน่าจะเน้นไปในทาง เจ็ดเศียรนะครับอ่าพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ มันหมายถึงสงฆ์รุ่นแรกนะครับนะแล้วก็ศิลปะ แม้จะมองว่า ไม่สวยไม่งามแต่มันเป็นศิลปศิลปะเมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้วนะครับเพราะว่า มัน ไปนับปีละกามันก็ต้องตรงกับพศ เจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับถึงปีนี้ก็เจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่ง เจ็ดร้อยหนึ่งสองนะครับถ้านับกับ แบบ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 นั้นก็จะเป็นปีมะเสงเขาจะไม่ใส่ปีละกาเห็นไหมนะครับ เขาต้องใส่ปีปีมะเสงเหมือนเหมือนปีนี้เป็นปีมะเสงนะครับแต่ถ้าปีนี้อยากจะ นับ ปีปีปฐมเทศนา ปีตรัสรู้ปฐมเทศนาก็จะต้อง ปีนี้จะต้องบอกว่าปีระกานะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันวนมาอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่า ทีนี้พอกึ่งหนึ่งศาสนาเนี่ยมัน มันมีเหตุรุนแรงอย่างที่เห็นนั่นแหละพอกึ่งหนึ่งศาสนาปุ๊บ ถ้าเราไปนับ ปีปีระกามันก็จะเป็นอ่าพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับหลังหลังในหลวงสวรรคตนะหลังในหลวงรห้าสวรรคตตรงกับ สมัยรหกนะครับก็เกิด มหาสงครามมนุษย์นะครับ เสกฤทธิ์ใส่การทำลายล้างกันนะครับมหาสงครามโลกมนุษย์นะครับผู้มีฤทธิ์แบ่งแบ่งฝ่ายสร้างฤทธิ์กันเอาฤทธิ์ทำลายล้างกันนะครับ ฤทธิ์วิทยาศาสตร์นะครับทางวัตถุ ก็เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่มาแล้วก็ จะเกิดฤทธิ์ ธรรมชาติ แวดล้อมบีบคั้นมนุษย์ลงไปอีกนะครับถ้าออกไม่เป็นนะครับ ก็จะมีแต่ความโหดใส่กันถ้าไม่ถ้าไม่กลับมาทำดีนะครับอ่า คนที่ทำไม่ดีชอบ เอาเกินแล้วก็ไม่รู้จักแบ่งปันคืนนะครับ ไม่มีไม่มีความพอนะครับมันก็จะ เกิดสภาพแวดล้อมที่โหดต่อกันมากขึ้นนะครับมันไม่ใช่ทางออกนะครับ <laughs> นั่นแหละครับอ่าแล้วไอ้ฤทธิ์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี่มันยังไม่ถูกเมื่อมันยังไม่ถูกมันก็เดือดร้อนไปข้างหน้าสรรพสิ่งก็ทยอยศูนย์ศูนย์ศูนย์พันนะครับศูนย์พันนะครับ เราต้องกลับมาธรรมชาติแล้วก็ต้องมาแก้ไขหลายเรื่องนะครับบริหารบ้านเมืองอย่างบริสุทธิ์ใจนะครับ คือไม่ไม่โกงอย่างอย่างรู้ศาสนานะครับ อย่างรู้ศาสนามันเป็น คำสอนนะครับต้องเข้าไปหาคำสอนแล้วมันจะรอดหมดนะครับ แล้วก็ภูมิใจหมดนะครับทั้งคนรวยคนจนก็ภูมิใจร่วมกัน นะเหมือนคนสมัยก่อน ถึงเป็นคนรวยก็ภูมิใจนะครับว่าเพราะจะรวยจะจนก็ทำดีสร้างบุญแบ่งปันนะครับ เหมือนจารึกหลักที่หนึ่งอธิบายไว้นั่นแหละครับอ่า เนี่ยพูดถึงคนโบราณนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่าตรงไหน อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหนอ่าเอารอเรือรอเรือนะครับ อันนี้วอแหวนนะครับอันนี้สระอานี่รอเรืออย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับเห็นไหม รอเรือเมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้วนะครับกับรอเรือปัจจุบันมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ อ่า เนี่ยอันนี้ของจริงนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์กองแก้ววีระประจักษ์นะครับที่ ได้อ่านไว้เป็นบุคคลแรกนะครับแล้วบันทึกไว้นะครับเนี่ย จันทสวารตนะนะครับเนี่ยรอเรืออย่างที่ผมให้ดูนั่นแหละครับเนี่ย แม่เห็นแค่รอเรือตัวเดียวมันก็คุ้มแล้วครับอ่า อ่าอันนี้อธิบายเรื่องแผ่นดินไหวแปดประการแต่ผมมาเน้นเรื่องผู้มีฤทธิ์นะครับอ่า เห็นไหมครับอ่าคำว่าผู้มีฤทธิ์เนี่ย มีฤทธิ์ต่างๆนานานะครับแผ่นดินไหวน้ำท่วม ได้หมดนะครับ คำว่ามีฤทธิ์นะครับ อ่าก็ทำดีแล้วจะมีจะมีฤทธิ์กฎธรรมชาติคุ้มครองนะครับ นั่นแหละกฎธรรมชาติจะเป็นกฎกลางมันเป็นหลักใหญ่ของศาสนานี่นะครับถือธรรมะเป็นใหญ่ธรรมะเป็นศูนย์กลางนั่นนะครับ อ่าทำดีจนกระทั่งว่า อ่าเหมือนเหมือนเหมือนพุทธองค์นะครับเหมือนพุทธองค์ทำดีจนกระทั่งว่าใครก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เพราะว่ากฎธรรมชาติเขารับรองนะครับกฎธรรมชาติก็จะให้น้ำท่วมแผ่นดินไหวได้หมดนะครับอ่าขอให้เป็น ให้ให้บุคคลนั้นทำดีทำดีมากก็คุ้มครองมากนะครับคุ้มครอง อ่า ให้อยู่รอดปลอดภัยนั่นแหละครับ อ่าทำดีน้อยก็ปลอดภัยน้อยนะครับคุ้มครองน้อยก็เป็นไปตามกฎธรรมชาตินะครับคิดง่ายๆเลยนะครับ อ่าให้เคารพกฎธรรมชาตินะครับ คือศาสนานี้สอนให้ รู้จักให้คิดถึงเข้าถึงกฎธรรมชาติเข้าถึงการมีฤทธิ์ที่ว่าไม่ใช่ฤทธิ์แต่ทางวัตถุอย่างเดียวไอ้ปัจจุบันนี้ผมก็ยอมรับอยู่ว่ามันเป็นฤทธิ์ทางวัตถุนะครับ อ่าเป็นฤทธิ์ทางวัตถุ ทางวัตถุที่นิยมกันมากนะครับนิยมกันมากถึงกับถึงกับทิ้งตำราเลย <laughs> ถึงกับจะไม่เอาศาสนากันเลยนะครับอ่า อ่านั่นนะครับ แล้วก็ อ่าประเทศที่อ่อนแอก็จะถูกบีบถูกบังคับต่างๆนานานะครับอ่า เห็นไหมครับประเทศที่มีฤทธิ์ทางวัตถุมากก็จะเล่นงานอ่าอย่าง โอ้โหดร้ายน่ากลัวนะครับ หาทางออกไม่ได้บางทีเขาก็อยากจะให้ เป็นไปในทางที่ดีแต่ว่า มันต้องมาเรียนรู้ทาง ทาง ทางกฎธรรมชาติด้วยนะครับโดยเฉพาะในพุทธศาสนานี้ มีหลักฐานให้ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึง กลไกในธรรมชาติและมันจะมีฤทธิ์นะครับ แต่สำคัญฤทธิ์ที่สำคัญคือฤทธิ์ทางปัญญานะครับปัญญาไปในทางที่ดีนะครับ พอเรามีปัญญาปุ๊บถ้าเราใช้ฤทธิ์ปัญญาผิดทางเมื่อใดเป็นไปในทางโลภวัตถุเมื่อใด กอบโกยเมื่อใด เราก็จะถูกกฎธรรมชาติตัดรอนนะครับตัดรอนไปเรื่อยๆไม่ให้มีฤทธิ์นะครับไม่ให้มีฤทธิ์ในในภายหน้าเพราะมันเป็นเรื่องของสังขารนะครับ คนมีปัญญาก็เหมือนคนมีบุญกุศลนะครับแต่ถ้าใช้มีบุญกุศลใช้ไปผิดทาง มันก็หมดบุญ ข้างหน้าก็อาจจะ ไม่ฉลาดนะครับอาจจะ ไม่ได้เท่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ หรือได้เท่าเดิมแต่มันเท่าเดิมที่มันไม่ก้าวหน้าอย่างเงี้ยครับงงๆลง <laughs> ประมาณนี้ครับท่าน